Ways to get rid of chicken skin. Rest your skin. Nourish your skin. Choose the correct product that fits with your skin problem. Hi. อุ๊ย English AfterNoonz ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงนะคะ วันที่เราจะพูดถึงปัญหาคาจักอืมอ่ะโอ้จะหยิบของที่ยังลำบากเลยอะและ verb to กำจัดหนังไก่ค่ะ เป็นไหมคะ You expect to do a lot of carefree arm raising like the women in summer stock photos. แต่ในความเป็นจริงคือ no, you never put your hands up in the air because เพราะอะไรน่ะเหรอคะ หนังไก่ หนังไก่
หนังไก่
You have chicken skin and bumps on your armpits. Armpits ก็คือใต้วงแขน under arms เรียกว่า under arms ก็ได้ หรือจักนั่นเองนะคะ และตุ่มๆพวกนี้ฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วเขาอะก็เรียกตามนั้นจริงๆ นี่ chicken skin ตุ่มนูนหนังไก่ ซึ่ง chicken skin เนี่ยนะคะ มันก็คือ uh, rough and bumpy skin คำว่า rough ก็คือหยาบๆ ใช่ไหม bumpy bumpy เนี่ยมันก็คือไม่เรียบแบบขรุขระ like bumpy road เวลาเรานั่งรถไปแล้วก็
ตลอดทางอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คือ bumpy road you know a bumpy ride เพราะฉะนั้น bumpy ก็คือขรุขระว่าง่ายๆก็คือลูบแล้วไม่เรียบอะค่ะ เฮ้ย เป็นท้อ เป็นท้อ เพราะว่ามันมี a bunch of tiny bumps มันมี a bunch of tiny bumps ก็คือมีไอ้ตุ่ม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 เยอะๆ กลายเป็น chicken skin ค่ะ ซึ่งถ้าน้องเขามีหนังไก่เนี่ย ความมั่นใจก็จะ um yeah it's the feeling that we know all too well เป็นความรู้สึกที่รู้นี่แหละอืมเฮ้ย แต่มันก็มีนะ บางคนที่ชอบอะแบบอารมณ์ว่า เออ มันคือแฟชั่น แต่ทางเราเนี่ย ไม่มั่นจริงๆค่ะ ถ้าใครรู้สึกเหมือนกันนี่นะคะ วันนี้เอาภาษาอังกฤษดีๆ กับวิธี get rid of chicken skin ไปค่ะ Ways to get rid of chicken skin อย่างแรกเลยเนี่ย <laughs> rest your skin rest your skin พักก่อน ไม่ว่าจะกำจัดขนจักแบบไหนเนี่ยนะคะ shave plug wax มันก็ต้องพักบ้างแบบพักก่อนนะคะ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้ว
Let your underarms breathe ให้น้องได้หายใจบ้างนะคะ ข้อ สอง ก็คือ nourish your skin คำว่า nourish ก็คือบำรุงใช่ไหมคะ มันก็ต้องดูแลน้องบ้าง อย่าเมินน้อง Don't take น้องจัก for granted เพราะรักแท้และรักแร้ มันก็ต้องการการบำรุงอะค่ะ ไม่ต่างอะไรจากหน้า ทาครีมนู่นนั่นนี่ น้องก็ต้องการเหมือนกันนะคะ ถัดมาข้อที่ สาม ก็คือ choose the correct product that fits with your skin problem ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องเลือกดีๆค่ะ คือต้องเลือกอันที่มันแก้ปัญหาได้แบบตรงจุด อย่างเช่นหน้าเงี้ย เป็นสิวก็ต้องเลือกสิว เป็นฝ้าก็ต้องเลือกฝ้าใช่ไหมคะ อย่างถ้าเป็นหนังไก่เนี่ยก็ต้องเลือก product สำหรับหนังไก่ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีวิตามินซีแล้วเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า Rose Serum ที่สกัดจากกุหลาบฮอกไกโด ありがとうございます มันช่วยจัดการปัญหา chicken skin ของเราได้ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยขาวเนียนด้วยค่ะ นี่เลยอันนี้ทาดา อันนี้เนี่ยหูแบบมาใหม่เลย อวดก่อนค่ะ Nivea Rose Serum เซรั่มที่มาในเวอร์ชันของ Roll On นะคะอันนี้นี่นี่นี่ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเนื้อเซรั่มบางเบานะคะ ซึมได้ลึกกว่า หืม กลิ่นแบบ rose มากค่ะแจ็ค very กุหลาบนะคะ โอเค เลิศจบปิ้ง ปัญหาหนังไก่ค่ะ จบสวยโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เจอปัญหา chicken skin หรือว่า rough and bumpy skin on your armpit or underarms ก็ลองจัดการตามภาษาอังกฤษที่ให้ไปนะคะ หรือว่าจะลองอันนี้ก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ยนะคะ Nivea Rose Serum หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ เป็นการซื้อความมั่นใจ ทีนี้ โอ้โห มั่นใจแล้วจะทำอะไรก็ได้ you know go ahead and put your hands up in the air.
เขาทำยังไงกันนะ